คุณผู้ชมคะไปต่อกันที่เรื่องราวของคุณแม่เกตุนะคะคุณแม่ของนักร้องลูกทุ่งสาวอย่างสาวเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นแล้วก็สาวลิลลี่นารีนาถหรือลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นกันบ้างค่ะบอกเลยนะคะว่าหากใครค่ะที่ได้ติดตามเรื่องราวของแม่เกตุนะคะเรื่องราวของครอบครัวสาวเจนนี่ก็จะเห็นนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหเกิดกระแสดราม่ากับครอบครัวนี้เป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมคะเมื่อช่วงที่ว่านะคะทางด้านของสาวเจนนี่รัชนกเองเนี่ยได้มีการออกมาโพสต์นะคะตัดพ้อเกี่ยวกับเรื่องของเงินคุณผู้ชมงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตนะคะถึงกับแห่โยงไปหาแม่เกตุกันสนั่นโซเชียลเลยก็ว่าได้แต่ว่านะคะทางด้านของแม่เกตุเองเนี่ยก็ไม่ได้มีการออกมาตอบโต้ใดๆทั้งสิ้นอีกทั้งยังนะคะมีการปิดคอมเมนต์ทุกช่องทางโซเชียลของแม่เกตุไปแล้วก่อนหน้านี้แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยนะคะก็คือว่าทางด้านแม่เกตุเนี่ยกลับมาเปิดคอมเมนต์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้นะคะในช่วงนี้เองเนี่ย เอฟ ซี แฟนคลับนะคะที่ติดตามทั้งแม่เกตุสาวเจนนี่รัชนกแล้วก็สาวลิลลี่นะคะหลายๆคนเนี่ยก็จะเห็นโมเมนต์ความน่ารักน่ารักโมเมนต์ความอบอุ่นออกมาเยอะแยะมากมายจริงๆคุณผู้ชมคะดูเหมือนว่าช่วงนี้ครอบครัวของสาวเจนนี่รัชนกเนี่ยอบอุ่นเอามากๆจริงๆซึ่งทางด้านของสาวเจนนี่ตอนนี้ก็กำลังตั้งท้องลูกอีกหนึ่งคนอยู่แล้วแม่เกตุของเรานะคะก็ยังมีโมเมนต์ทำอาหารให้กับลูกสาวได้กินอีกด้วยเรียกได้ว่าโอ้โหใครที่เห็นช็อตนั้นไปแล้วเนี่ยน่ารักเอามากๆจริงๆเลยก็ว่าได้คุณผู้ชมค่ะแล้วทีนี้นะคะล่าสุดเนี่ยจู่ๆไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะเพราะว่าทางด้านของแม่เกตุเองเนี่ยก็ได้มีการออกมาโพสต์นะคะตัดพ้อออกมาผ่านช่องทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของเธอเองซึ่งแม่เกตุนะคะก็ได้ใส่ข้อความเอาไว้ค่ะคุณผู้ชมบอกว่าถ้าฉันไม่เข้มแข็งพอในวันนั้นคงไม่เลี้ยงลูกได้คนเดียวในวันนี้ซึ่งค่ะหลังจากโพสต์นี้ของแม่เกตุถูกเผยแพร่ออกไปแล้วนะคะชาวเน็ตแฟนคลับค่ะที่ติดตามแม่เกตุก็เข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายทั้งบอกนะคะว่าแม่เกตุเป็นแม่ที่เก่งมากๆเลยค่ะแม่เก่งและแกร่งมากคุณแม่เก่งมากเลยครับแล้วก็ยังมีอีกด้วยนะคะที่บอกว่ามนุษย์แม่ทำทุกอย่างได้เพื่อลูกเรื่องนี้ชัดเจนและเป็นความจริงแล้วก็ยังมีคอมเมนต์อื่นๆอีกด้วยนะคะที่บอกว่าไม่ว่าจะผ่านอะไรมาเป็นกำลังใจให้นะคะมีอะไรหันหน้าคุยกันแบบเปิดใจนะคะขอให้ผ่านไปได้นะคะแม่เกตุนับถือหัวจิตหัวใจค่ะเหมือนแม่เราเลยเก่งที่สุดแม่เก่งที่สุดแล้วก็ยังมีคอมเมนต์อื่นๆอีกเช่นกันคุณผู้ชมคะที่ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะส่งกำลังใจให้กับแม่เกตุแบบรัวๆสนั่นโซเชียลจริงๆค่ะและนอกจากนี้นะคะทางด้านของแม่เกตุเองเนี่ยก็ยังได้มีการนะคะเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวของเธอด้วยบอกว่าหยุดดูถูกคนอื่นซึ่งงานนี้ก็ไม่รู้นะคะว่าทางด้านแม่เกตุเกิดอะไรขึ้นยังไงทางเราก็ต้องขอร่วมส่งกำลังใจให้กับแม่เกตุให้แม่เกตุผ่านทุกเรื่องราวไปได้ด้วยดีด้วยนะคะ